แกขับรถภาษาอะไร ดูสิกระเป๋าฉันร่วงเลอะหมดเลย เพราะแบบนี้ไงลูกหมู ฉันถึงได้เตือนแกว่าอย่าไปคบกับคนประเภทนี้ วันๆสร้างแต่เรื่อง ไอ้กระจอก
ขอโทษนะวา
แกก็มาขอโทษฉันตรงนี้ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่อง
CVM Film
เอ๊ นี่ก็ใกล้เลิกงานแล้วนี่ ลูกหมูยังไม่มาอีกเหรอ
บายเจอกัน
บ๊ายบาย
ปีเตอร์ เป็นไงบ้างวันนี้
ก็เรื่อยๆ แล้วตัวเองล่ะเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย เขานั่งทำงานในห้องแอร์เย็นๆ ตัวเองแหละที่เหนื่อย ขับรถรับลูกค้าแดดร้อนๆ
ไม่ร้อน เขาก็นั่งอยู่ในรถแอร์เย็นฉ่ำเหมือนกัน
โอ๊ย จะคุยกันอีกนานไหม ฉันอยากกลับบ้านไปพักผ่อนแล้ว คุยอะไรกันนะกันหนา ค่อยกลับไปคุยที่บ้านก็ได้ ทำอย่างก็ไม่เคยคุยกัน
จะไปยุ่งอะไรกับเขา เขาเป็นแฟนกันก็ต้องถามไถ่กันเป็นธรรมดา
หัวหน้าไม่เข้าใจหรอกค่ะ แฟนหนูก็เคยมี แต่ไม่เคยเป็นแบบนี้กันสักคน จะออกรถได้หรือยัง เร็วๆ ฉันรีบ
คนละ10 บาทนะครับ
ตัวเอง วันนี้จะกินอะไร จะได้แวะไปซื้อของที่ตลาดเลย
เอาของที่เหลืออยู่ในตู้เย็นก็ได้
แต่ว่าในตู้เหลือไข่แค่2 ฟองเองนะ ไม่เบื่อหรอ
ก็ทำไข่เจียวเหมือนเดิมนั่นแหละ ของอร่อยจะเบื่อได้ไง
ไข่เจียวมันจะอร่อยสักแค่ไหนกันเชียว ยอมรับมาตรงๆเถอะว่าเธอไม่มีเงินไปซื้อของกินอย่างอื่น เพราะเธอมีแฟนเป็นคนขับรถสองแถว
ถึงปีเตอร์เขาจะขับรถสองแถว แต่เขาก็ทำงานสุจริตนะวา ไม่ได้ไปขอข้าวใครกิน
แล้วแต่เธอแล้วกัน ชอบความลำบากก็ไม่บอก
พวกเธอสองคนไม่ต้องไปสนใจคำพูดวาเขาหรอกนะ ชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับปากของใคร แค่ใช้ชีวิตให้มีความสุข และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะหัวหน้า
เชิญเลยครับรถใกล้จะออกแล้ว
ตัวเอง ปะ
มีอะไรเหรอครับ
กระเป๋าฉัน แกขับรถภาษาอะไร ดูสิกระเป๋าฉันร่วงเลอะหมดเลย
เออฉันขอโทษนะปีเตอร์เขาไม่ได้ตั้งใจน่ะ
ขอโทษนะวา
วาแล้วทำไมเธอไม่วางกระเป๋าไว้ให้มันดีๆตั้งแต่แรก มันจะได้ไม่ร่วง
แล้วทำไมฉันต้องระวังเองด้วยล่ะคะ ส่วนพวกแกสองคน คิดว่าขอโทษแล้วเรื่องมันจะจบง่ายๆเหรอ แกรู้ไหมว่ากระเป๋าฉันใบละเท่าไหร่ ต่อให้แกวิ่งรถสองแถวจนดอกยางหมด ยังไม่มีปัญญาชดใช้เลย เพราะแบบนี้ไงลูกหมู ฉันถึงได้เตือนแกว่าอย่าไปคบกับคนประเภทนี้ วันๆสร้างแต่เรื่องทำให้แกเดือดร้อนไม่เว้นแต่ละวัน ไอ้กระจอก
วาพูดแรงเกินไปหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าปีเตอร์เขาไม่ได้ตั้งใจ
ฉันขอโทษจริงๆนะ
ถ้าแกอยากจะขอโทษ แกก็มาขอโทษฉันตรงนี้ แล้วฉันจะไม่เอาเรื่อง
นี่วาฉันว่ามันจะมากเกินไปจริงๆแล้วนะ
ปีเตอร์ ไม่ต้องไปกราบเขาหรอก แค่นี้ก็พอละ ว่า ถ้ากระเป๋าเธอเสียหายมากนัก เธอก็เอาไปซ่อม แล้วค่อยมาเก็บเงินกับพวกฉัน
ไม่ ถ้าแกไม่กราบเท้าฉัน ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับหัวหน้าวินสองแถว ว่าแกขับรถไม่สุภาพ และทำให้ทรัพย์สินของฉันเสียหาย งานนี้แกไม่รอดแน่ สะใจจริงๆเลย
เธอสะใจเรื่องอะไรเหรอวะ
ก็ว่าได้ยินคนในโรงงานเขาเมากัน ว่าแฟนยายลูกหมูโดนทำโทษหนัก จนถึงขั้นไล่ออก อุ๊ย เสียใจด้วยนะ
นี่เธอร้องเรียนเขาเพราะว่าเรื่องแค่นี้จริงเหรอ
เรื่องแค่นี้อะไรล่ะคะหัวหน้า หนูทำแบบนั้นถูกแล้วค่ะ กระเป๋าหนูใบตั้งหลายหมื่น แล้วอีกอย่างแฟนลูกหมูเขาจะได้จำไว้เป็นบทเรียน เธอก็คิดเหมือนกันใช่ไหม รถใครอ่ะ
ลูกหมู
ทำไมแฟนแกถึงขับรถคันนี้มาได้ ไม่ขับรถสองแถวแล้วเหรอ
ปีเตอร์เขาเก็บเงินที่ได้จากวิ่งรถสองแถว ไปซื้อรถเก๋งแทนแล้ว เพราะเขาอยากวิ่งแกร็บ เราจะได้ขับรถไปเที่ยวได้ด้วย
ฉันดีใจกับพวกเธอด้วยนะ นี่แหละที่เขาบอกว่าความขยันไม่เคยทรยศใคร
ที่ได้มาก็ต้องชมปีเตอร์เขานั่นแหละค่ะ
แล้วก็มีลูกหมูเป็นกำลังใจด้วยครับ
งั้นวันนี้ฉันขอติดรถไปด้วยได้ไหม เดี๋ยวขอลงตรงหน้าปากซอยก็ได้
ได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา
งั้นเราไปกันเลยไหมครับ
เดี๋ยวก่อนสิ ฉันขอกลับด้วยคน นี่ก็มืดแล้ว สองแถวไม่น่าจะมีแล้วด้วย
ไม่ได้หรอกครับ เพราะคุณเคยดูถูกผมไว้ ว่าผมเป็นแค่คนขับรถสองแถว ผมจะบอกให้นะครับ ทุกอาชีพมีศักดิ์ศรีเท่ากันหมด และผมก็ไม่ต้องการให้คุณมาดูถูกอาชีพของผม หรืออาชีพอื่นๆเหมือนกัน
ไปงั้นพวกเรากลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวสิ ฉันขอโทษ ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันขอกลับด้วยคนนะ ลูกหมูหัวหน้า ปีเตอร์ ฉันจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ย นี่ค่าแก๊ปแพงขนาดนี้เลยเหรออุ้ยไม่น่าเลยฉัน มีรถสองแถวถูกๆให้นั่งก็ดีอยู่แล้ว หาเรื่องใส่ตัวได้แท้
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ ปัจจุบันอายุ 31 ปีค่ะ แล้วก็เป็นคนกรุงเทพนะคะ หลักๆก็จะรับบทเป็นคน ร้ายค่ะ แต่ว่าก็เป็นคนร้ายที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีนะคะ หลักๆก็จะอยู่ประจำช่อง CVM นะคะ แล้วก็ Lovely Kids Thailand ค่ะ ยังไงฝากผลงานกันด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามช่องกันเยอะๆนะคะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าค่ะ